รอบหน้าสัญญาเลยนะครับ <laughs> ว่าพี่เลจะทำคลิปตอนกลางวันนะครับ เขียวครับ บอกเลยว่าเขียวเขียวสนิทจริงๆนะฮะเดี๋ยวพี่เลให้ดูใบล่าง อันนี้ใบล่างใบที่2นะฮะ ใบล่างใบที่3นะครับ แล้วก็ใบล่างใบที่4นะฮะ4ใบชั้นล่างเขียวครับ เขียวสนิทเลยอ่ะพอมา ขยับขึ้นมาหน่อย ใบที่5ก็ยังเขียวอยู่นะครับ เขียวอยู่ เอาตรงๆเลยเนาะ จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่ใบที่5หรอกครับ ไอ้ใบชั้นล่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีใบเล็กก่อนหน้านั้นอีกซึ่งเขียวฮะ มันอาจจะเขียวมาสักไอ้ใบนี้ที่เราเห็น5เนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นใบที่10ก็ได้ ด้วยความที่ใบเล็ก5ใบมันอาจจะหลุดไปแล้วเนี่ย ดังนั้นไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย มันเป็นใบที่ก็ยังยืนยันว่าเขียวอยู่นะครับ ที่ต้องย้ำเขียวเพราะอะไรฮะนี่ฮะอ่ะเอาเป็นว่านับจากที่เห็นแล้วกันนะฮะใบนี้คือใบที่5หลังจากนั้นเริ่มเป็นไงครับ มันอาจจะสลับกันใบที่6หรือใบที่เท่าไรก็แล้วแต่นะแต่แค่ให้เห็นสภาพการที่มันเปลี่ยนไปนะฮะ เนาะ เริ่มมีสีเข้าครับเริ่มมีด่างเข้า แล้วก็อ่ะใบนี้ อาจจะดูเหมือน half เนาะอาจจะมีส่วนหนึ่งด่าง ครึ่งหนึ่งเขียวแต่ก็ยังมีประปลายบ้างนะฮะ อ่ะมาดูใบล่าสุดโอ้ ใบล่าสุด สวยเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวตรงนี้พอใบแก่ก็จะเป็นเขียวเข้มนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหลืองเป็น ขาวหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปแต่สภาพที่เห็นตรงนี้มันคือขาว ทำไมต้องเอาโชคเก้าชั้นต้นนี้มาให้เพื่อนๆดูครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย มันจะได้ สนับสนุนข้อสมมุติฐานแล้วกันเนาะ เวลาเราจะพิสูจน์อะไรอันดับแรกมันต้องตั้งข้อสมมุติฐานก่อนว่า หลักการมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอาความเป็นจริงเข้ามาเปรียบเทียบเนาะต้นนี้คือเป็นลูกนะฮะของแม่พันธุ์ โชคเก้าชั้นด่างเหลืองเดี๋ยวพี่เลขึ้นภาพให้ซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามพี่เลมาจะเห็นต้นนี้ตลอดเพราะพี่เล มีต้นเดียวนะฮะมีต้นเดียวแล้วก็ ทำคลิปอยู่นั่นแหละเป็นร้อยแล้วแหละไอ้ต้นเดียวนี่แหละฮะแต่นี่คือทายาทเขาเนาะก็คือหลุดเขียวมาช่วงแรกๆดังนั้นไม้ที่พี่เลให้เพื่อนหรือ ใครมาบ้านพี่เลแจกที่ยังไม่ออกลายเนี่ยโอ้โหเตรียมตัวเอาไปลุ้นได้เลยครับ ถ้าใครดูคลิปของพี่เลก่อนหน้านี้เนาะที่พี่เลเล่าบอกว่า คนที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้เนี่ยแรกๆก็ไม่คิดอะไรหรอก ทำงานประจำไปแล้วก็ปลูกต้นไม้เวลาว่างแต่วันหนึ่งเริ่มขยับขยายเริ่มขยายจำนวนเนี่ยพอมันเยอะ เอาละจะให้เพื่อนให้ฝูงให้ญาติก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยมีคนขอซื้อหรือ ทำขายอย่างเงี้ยทำเพจทำร้านอ่ะ กลายเป็นว่ามันเข้ามาสู่ ธุรกิจ ย่อยๆอย่างเงี้ยถ้าจะเอาดีในอนาคตอ่ะก็ ไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยการปลูกต้นไม้ในเวลาว่างเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ พักผ่อนเนาะพักผ่อนหย่อนใจแล้วถ้าเกิดเรามีต้นแม่ต้นพ่อผสมพัฒนาสายพันธุ์จนได้สีออกมาสวยโอ้ทีนี้แหละครับมันจะสนุกด้วยและได้เงินด้วยอ่ะเช่นต้นนี้มาเหมือนกันพี่เลต้องจัดส่งให้น้องงามตานะครับซึ่ง มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับพี่เลใช้ถ้วยนะฮะใช้ถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่ประกบข้างหน้าแล้วก็ใช้เทปใสแปะนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ฝา ครอบก็คือแก้วอีกใบหนึ่งนั่นแหละครับนี่ แล้วก็ใช้เทปกาวนะครับประกบแบบนี้เนี่ยฮะ ดังนั้นเดี๋ยวเราเอาไปใส่กล่องใส่ฟอยล์กันกระแทก แค่นี้ครับก็จัดส่งเนี่ยกลายเป็นรายได้กลายเป็น ค้าขายได้ครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆปลูกต้นไม้หรือว่า ดูแลเขาจนถึงวัย เจริญพันธุ์แล้วก็ได้ผลผลิตเห็นไหมครับมันก็กลับมาสู่วงจรแบบเนี้ย จากเดิมมีต้นพันธุ์นะฮะเลี้ยงจนได้อายุแล้วก็มีเมล็ดแล้วก็เอาเมล็ดมา เพาะนะครับ สร้างจำนวนคัดต้นสวยหรือ แล้วแต่ลวดลายที่ถูกใจลูกค้าเนี่ยครับแล้วก็จะแบ่งเก็บในส่วนที่สวยไว้เป็นแม่พันธุ์วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ให้มันสวยๆยิ่งๆขึ้นไป ตกใจปิดคลิปแทบไม่ทันครับดึกประมาณขนาดนี้นะยังมีรถเปิดเครื่องเสียงดังตกใจเลยครับเมื่อกี้อ่ะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับ ฝากให้ เป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้แล้วก็เลี้ยงต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกนะครับหรือว่าจะฟอร์ม ตัวเองเอาไว้ ตอนเกษียณหรือไม่ต้องรอเกษียณนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเรรีแลคด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Good night บ๊ายบายสวัสดีครับ